สบายดีพี่น้องพามาเบิงพามาเก็บหมากพริกบ่ลายเรื่องเนาะบ่ต้องรีรอเบิงเป็นดอกงาคุ้งขี่ดินพวกเราพี่น้องเลืออยู่พื้นพายาง ถ้าปูพายางไว้ถ้าครับว่ปูพายางม,มออันถือถือยาหรือว่าถือขี้ดินนะมันสีเ่างาหมักเพชตตัวแดงงามันเตือยลงแนนเนี่ยถ้าปูพายางละหมากมันก็สิงามแดงเต็มอยู่น้ำพื้นมือพามาเก็บมักพลิก นี่สวยงามพี่น้องเบงอากาศสิหนาวเท่าน,นั้นยิงดกเป็นตาะออนเสียดายที่มันสีหนาวก่อนสิบทท่นได้แดงเบนโอ้เครือมกแตง พริกนี่เขาเก็บเท่าไดมันให้เป็นออกมาในพริกอันนี้นะเพราะามองเขาปิดเอาหมากมันแล้วมักก็สิแตกตุมยอดมันขึ้นมาแล้วมักก็สีดอกเป็นโงนออกมาต่ออีกเห็นทักนี่มักกะล่างตุ่มดอก ตมันแตกงาขึ้นมางาใหม่เนี่ยพี่น้อง,งเพราะงาเก่ามาันสีเป็นฟุ้มเลืออยู่ดินอยู่แปะพายางคนเินงาใหม่มันถอดขึ้นมามือตังมึงโอ้โหกขัดพี่แต่หมากเต็มพอหมากกระบายมันเขียวคือกัน มุ่แน่ใจไว้พี่น้องเห็นค่ะบอสนะันมากนะพี่น้องต้องดึงงามลงมามจะเห็นมากได้หลายในบนได้หอดชิปต้นซาำแต่ว่ามันดกเก็บได้ถือิลักตานี่เก็บต้นเดียวยังบท่านดีเึ่งําำ นั่งเรือกเก็บอยู่พื้นเลยการทิบปูพายางปลูกพักหนึ่งมาหย่าสิบกขึ้นสองมาเวลาเขาเก็บเขาสินั่งไปนั่งเรือไปได้เลยท่านบนมีพายางนี่ครักั ต้องสิได้หาตังค์หายังมันนั่งเนาะบ่สักแกก้มนั่งก้มโกนั่งยังโยกเก็บก็สิเจ็บหลังเจ็บเอวเด้อพี่น้องเพื่อสิเก็บแล้วต้นนึงมันกระดกดกมันอยากปิดยากหน่อยนึงเด้ถ้าผู้ใดบ่ฮู้วิธีปิดน บิดไปบทถึกทางมันเสียดให้งามันหักบดได้หดนามมาีนเป็นอาทิตย์แล้วเพราะว่าฝนตกตะแรงมัน4สีโมงมันกรสีหม่มต้นใหม่มาแต่เือนนี่เบอร์ ใบเขียวหมากกระดกไปอยู่บ้านเนานี่กะสิได้เก็บขายตลอดเลยเนาะ mm hmm. มันหนาวอันนี้จังหน่อยก็ได้กู้แล้วนี่นะเดือนหน้าก็ได้ทอนแหละเบิดเดือนนี่นี่แหละพเพกกื่อกระท่ายเดือนที่สุดท้ายของเดือนนี่นี่กะหนาวมาแล้ว ส่วงนี่อากาศนี่พอดีพอดีคันอากาศเป็นแบบนี้ไปตลอดเขาเดือนสิบเอ็ดนะนูะ้ทางเก็บดอก,ก,กขัดโอ้าดต้นดอกใหม่อันนี้จะเจ๊สีออกดอกบ๊บใส่ดินใหม่ธรรมดามันออกดอก เดือน11เนี่นะช่วงบุญไกงวงเขาเนี่ยเก็บสองต้นรวบเลยเดพี่น้องมันความจริงปลูกบได้ใกล้กันเนยะแต่ว่างามันยวงออกมาเก็บต้นเดียวกันยังโบแล้วเบิดไปหาหกนาทีแหละพี่น้องเลย จังได้เด้กคนากาศดีนีนมะเพชรโดกแต่ว่ามันสินานแดงนี่มันนานแก่นะมันนานสุกแต่ว่าเรื่องโดกนี่โดกเบิ่งหมากหน่อยมันเต็มมึงพี่นอ้องจะก,กลืบในห่ขึ้นมา งามเฟื่อยลงเฟื่อยลงจนจำดินขนาดเอาไม้ไปเสียบต้นมันไว้อยู่เลยดกนักหมากนักใบก็บโบ้ใบกับลายหมากก็ลายเสียดายแต่มันสิบทันสุกแล้วเนาะมา เป็นไม้แยมไมออกมาเสียงกับสิบเบแห้งเลยพี่น้องเบาแห้งหลายเลนเบอร์เขาพามาอย่างค่ะสวัดเอาอีนี้ว่าอ,าอยู่คนเดียวพ่ะสว่านั่งคนเดียวก็ว่าคนเดียว,วสว่า กสิวาบ้าด้เนาะซุกแห้งจนสีแหง้งคาต้นเลยมันน่านแดงเด้พี่น้องอากาศหนาวอากาศมันเย็นแย่มือเศ้าพริกน้ำหมอกกงสีแนวเพ็ดเพ็ดเด้อ เป็นอย่างขยจิงบยากายมักผิกข่อยมนันนัวน้อยพี่น้องเก็บนานได้เขาเสียดายขายน้อยเพื่อสิว่วเขาขายแพงเนาะขายลายนี่กะรูปทึนผปลูกปลูกคาน้าใน เห็นมะค่าเก็บนี่บ่มีเลยนี่นะกเก็บชัวสิได้กระตาหนึ่งนะบอกโดนโดนผู้เดิมแต่ว่าเขาอาดคลิปให้เบิ่งนะฮะบุได้อาดโดนซื่อๆคนจริงเราเก็บเสื้อสิได้กระตาหนึ่งนะบอกโดนโดนนะพี่น้องกระตาหนึ่งไปไปใส่ถุงกระไดสองุงสามทง 3, ทงสีโอ้ยเขาเสียดาย ไวตากแงหงเห็ดไว้ใส่ขวัวใส่ลาบใส่ก้อยปีในมอมแม่กระโทรมาไปเห็ดสวนอยู่ฟอริดาว่าบ่มีหมกเพชรกินได้ว่าสันฉันลูกมาเมื่อใดเอาหมกเพ็ดมาให้จะทงซองทง,ทง,ทงแน่พันวาโอ้ตังใจไปเห็ดสวน คิดว่าจังหน่อยอากาศเย็นจังหน่อยยุ่หุ่นมันสิเป็นเนาะเพราะช่วงนี้อากาศมันห่อนแมนยุมันฝนตกยู่ทุกมือ,อยุอยู่หุ่นนะแต่ว่ามันอากาศแบบว่ามันห่อนห่อนห่อน,หอน,หอนหแห้ง้วมัเก็เหตุไยใบให้ดอกวัเพชรมันหล่นเนาะห่อนบางแห้งๆผัดห่อนหอน,นาห่าแหมแก้มใหม่แล้วผัดฝนอามาจังสินนะก็เลิกพอดีลัก มากมาก็สิบบทจับเนาะเวียนมาเห็นปลูกใส่กระถางใค่ได้เนาะเขาปีนทางนั่งมองเก้าปีนทางเก็บอรรถอันนี้มันอยู่ในฝังลงดินนะครับต้องดงยางเวียนออมตนนะเป็นนวนน้อยก็นมีมัน เป็นหลายหลายมันใหญ่บนใหญ่คลิปในกระสบไว้ท่านีอเด้อพี่นอ้องพาเก็บมักเพชลทแดงหงสิดได้หลายเติบอยู่ดอกโอเคพาเราบางส่วนเก็บมักเพชทกระสิป,ประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวมันสียาวพูดโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย